คันเดียวจบ พาทั้งบ้านเที่ยวได้ จริงไหม มาดูกัน
เราคัดสรรรถที่ประกาศขายที่มีราคาเหมาะสม และวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของผู้ขายในเบื้องต้นให้คุณแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดูคันแรกกันครับ Mitsubishi G-Wagon รถปี 2003 นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา 4 Wheel Drive ครับ รถเครื่องเกียร์ดี ขับทางไกลได้ มีเล่มเอกสารพร้อมโอน ขายสดเท่านั้น แค่นี้เลยครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ ปีภาษีไม่ได้บอกก็ไปดูในเล่มหรือสอบถามจากเจ้าของกันดูนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 99,000 บาทครับ ท่านไหนสนใจไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ แต่ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันซะก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลตรวจสอบเล่มผ่านวิดีโอคอลให้ครบทุกหน้าครับ แล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับคันนี้ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างครบถ้วนแล้ว เท่านั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆของรถคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดู Ford Explorer รถปี 1999 ครับ เป็นอเมริกัน SUV ขนาดแท้ rare item หายากน่าสะสม อันนี้เจ้าของเขาเป็นคนเขียนนะครับ สภาพสวยสีสวย clean clean ภายในสวยกว้างหรูหรา เครื่อง 2.5 ดีเซลเทอร์โบครับ เกียร์ออโต้เป็น 2 wheel นะครับ คันนี้ ประหยัดน้ำมันประหยัดค่าดูแลรักษา อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะรถรุ่นนี้ก็ไม่เคยมีข้อมูลเหมือนกันครับ ไกลไกลไปได้ทั่วไทย หม้อน้ำมีเนียมใบหนาๆ Made in USA ล้อยางดันลอปเบิกใหม่ป้ายแดง ท่อไอเสียเดินใหม่สแตนเลสทั้งเส้น แอร์หนาวหนาวแอร์แบ็ก ABS ไฟฟ้าทั้งคัน rack หลังคาทูรี่ครับ ภาษี 7 กรกฎาคมปี 69 ครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ราคาที่ของเปิดไว้คือ 159,000 บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ อันดับแรกยังต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันเสียก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆ เป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ดูเล่มครับ ดูรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนทุกหน้านะครับ จากนั้นค่อยไปดูรถตัวจริง รถอยู่ตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นครับคันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดู Nissan Exciter ครับ รถปี 2002 ครับ คันนี้เป็นเครื่อง ZD 3.0 Turbo Intercooler เกียร์ธรรมดาครับ เครื่องเกียร์ดีมาก ช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็นฉ่ำๆ ทดลองขับดูก่อนได้ ถูกใจราคาคุยกันได้ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ จะได้รู้ว่ามีจริงหรือไม่สภาพต่างๆ เป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ดูเล่มครับ ดูรายละเอียดในเล่มในแต่ละหน้าดูครับ ว่ามีรายละเอียดเป็นยังไง มีอะไรผิดปกติหรือไม่ จากนั้นค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ไปทดลองขับครับ เจ้าของเขาระบุไว้อยู่แล้วว่าทดลองขับก่อนได้นะครับ เราจะได้รู้ว่ารถสภาพเป็นยังไงนะครับ ถ้าหากว่าเราได้ทดลองขับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ 65,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ หลังจากขับรถดูแล้วเราก็จะรู้ว่ามีงานเก็บอะไรบ้าง สภาพรถเป็นยังไง ก็เอาส่วนนั้นไปต่อรองราคากับเจ้าของเขาดูครับ รถอยู่ชลบุรีครับคันนี้ดูรถตรวจสอบรถเรียบร้อยแล้วเท่านั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับ Toyota Fortuner 2.5G รถปี 2010 ครับ คันนี้เป็นเครื่อง VN Turbo Diesel ครับ เกียร์ธรรมดา ขับ 2 Airbag ABS มี รถสวยบางเดิม ภายในสวย เครื่องดี ภาษีปี 69 นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ อันดับแรกก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆ เป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ดูเล่มครับ ดูรายละเอียดในเล่มให้ครบทุกหน้าแล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ราคาเจ้าของเขาเปิดไว้อยู่ที่ 275,000 บาทก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดนนทบุรีครับท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็แวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยค่อยทำสัญญาโอนเงินจ่ายตังค์กันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดู Honda Stream เป็นคันสุดท้ายครับ เป็นรถปี 2004 นะครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือเบนซิน เกียร์ออโต้ รถบ้านสวย เล่มเอกสารพร้อม สดหรือว่าผ่อนออกรถได้เอกสารไม่ยุ่งยาก ก็ลองไปคุยกันเองดูนะครับ ข้อมูลลงไว้เพียงเท่านี้เลยครับ ปีภาษีไม่ได้บอกรายละเอียดอื่นๆ ไม่ได้บอกติดแก๊สไม่เคยติดแก๊ส ก็ไปตรวจสอบดูในเล่มกันดูนะครับรูปภาพลงไว้ก็ไม่เยอะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ดูเล่มครับ ดูรายละเอียดในเล่มให้ครบทุกหน้า จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ราคาที่เปิดไว้ 89,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ คันนี้ไปดูรถและตรวจสอบรถให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ ในคลิปนี้เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Toyota Fortuner 2.5 ที่เป็น VN Turbo Diesel กันนะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 10-12 กิโลลิตรครับ นอกเมือง 13-15 กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็คือ 11-13 กิโลลิตร อันนี้เป็นขับ 2 นะครับ ถ้าขับ 4 ก็จะลดลงไปประมาณ 1 กิโลลิตรครับ ท่านไหนมองหาอยู่ก็เก็บเอาข้อมูลไปไว้ประกอบการพิจารณาตัดสินใจเลือกซื้อรถกันดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถแล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆ ที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ความรู้นี้ดี ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ